วันนี้เรามาต่อกันที่โจทย์ปัญหาหน้าที่ 46 นะคะ เป็นปัญหาการคูณ
ค่ะ
การหารเศษส่วนและจำนวนคละ อ่ะ มันเคยค่ะ เวลาเราทำโจทย์ปัญหานะคะ เราก็ต้องมีการวิเคราะห์โจทย์ แล้วก็วางแผนแก้ปัญหา แล้วก็การแก้ปัญหาใช่ไหมคะ เรามี 3 ขั้นตอน
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยนักเรียนเขียนไปแค่ 2 ขั้นตอนก็ได้นะคะ ก็คือขั้นตอน
เอ้า
ของการ
ทำอะไรอ่ะ
วิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็การแก้ปัญหานั่นเองค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเรานะคะ เราก็เริ่มด้วยสิ่งที่โจทย์ กำหนดให้เลย
เรามา
ข้อนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องดูโจทย์ก่อนว่าโจทย์ของเราเนี่ยว่ายังไง โจทย์ของเราก็คือณดาเดินทางได้เศษ4/5ของระยะทางทั้งหมด ถ้าในการเดินทางครั้งนี้มีระยะทางทั้งสิ้น 5 กิโลเมตร ณดาเดินทางได้ระยะทางเท่าไหร่ นักเรียนลองคิดซิว่าโจทย์ข้อนี้ หาคำตอบได้ด้วยวิธีการอะไร ครูถามอย่างแรกก่อนก็คือ โจทย์ข้อนี้ หาคำตอบได้โดยวิธีการอะไร ข้อนี้เขาบอกว่าณดาเดินทางได้เศษ4/5ของระยะทางทั้งหมด และเขาบอกว่าในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ ระยะทางทั้งหมดของเขาก็คือ
เป็น
55 กิโลเมตร เขาอยากรู้ว่าณดาเดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่ คิดยังไงคะ
หวานไม่
เขาเดินทางได้เศษ4/5แสดงว่าเขาเดินทางได้ครบระยะทางไหม
มาครบครับ
เขาเดินทางได้ไม่ครบ เขาเดินทางได้แค่4ส่วนจาก5ส่วน นั่นหมายความว่าระยะทางทั้งหมดของเขาอะค่ะนักเรียน เขาแบ่งเป็น5ส่วน แล้วณดาเดินทางได้แค่4ส่วน เหลืออีก1ส่วนที่ยังไม่ได้เดินทาง ทีนี้เขาอยากรู้ว่าณดาเดินทางได้ระยะทางเท่าไหร่
ครับ
เศษ4/5นะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำนี้ค่ะ คำว่าของระยะทางทั้งหมด คำว่าของก็คือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง
บวก
คำว่าของคือเครื่องหมายคูณค่ะนักเรียน โอเคไหมคะ ของระยะทางทั้งหมดก็คือการคูณกับระยะทางทั้งหมด เพราะฉะนั้นข้อนี้จะหาคำตอบได้ก็คือการนำเศษ4ส่วน5คูณกับระยะทางทั้งหมดของเราก็คือกี่กิโลคะ
55 กิโล
55 กิโล
ใช่เขาก็ต้องไปคูณกับ55กิโลนั่นเอง เข้าใจไหมคะ อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กันก่อน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออันนี้เลยค่ะ นาดาเดินทางได้เศษ4ส่วน5ของระยะทางทั้งหมด ถ้าในระยะทางการเดินทางครั้งนี้มีระยะทางทั้งสิ้น55กิโลเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะ
ที่โจทย์ถามก็คือ
นาดาเดินทางได้ระยะ
นาดาเดินทางได้ระยะทางเท่า
ทางเท่าไหร่
ใช่แล้ว
ไหร่
ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ นาดาเดินทางได้ระยะทางเท่าไหร่นั่นเอง โอเคนะ อ่ะ
ครับ
เขียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้เลยค่ะ ให้เวลาเขียนและ เริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือสีอะไรที่ครูแรงเงาคะ
เหลืองครับ
ใช่แล้วสีเหลือง แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคือสีอะไรคะ
ชมพูครับ
สีชมพู ครูจะเป็นแรงเงาให้นักเรียนดูแทนนะ นักเรียนก็นำที่ครูแรงเงาตรงสีด้านบนมาเขียนได้เลยค่ะ นักเรียนอยากทำในหนังสือหรือว่าเป็นใบงานออนไลน์
ใบงานออนไลน์ครูมันง่ายดี
ในหนังสือ
แต่ถ้าในใบงานออนไลน์ครูก็จะได้เก็บคะแนนไปด้วย
ในหนังสือผมอันนั้นกว่าง่ายกว่า
การแก้ปัญหาของโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ อันนี้ครูเขียนไว้ให้ดูแล้วนะ ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็พอเขียนประโยคสัญลักษณ์ปุ๊บ เราก็มาดูกันค่ะว่าเราจะเอาข้อความไหนมาก่อนในการคิด อย่างแรกเลย มีคนเข้ามาเดี๋ยว
เราต้องเอา
รวมบอก
นาดาเดิน
โอเค ณัฐพงษ์มาแล้ว ทีนี้ในการเขียนนะคะ
ครูก็จะเข้ามาแล้ว
สำหรับคนที่เพิ่งมานะคะ หน้าที่ 46 นะ ตอนนี้เราไปที่โจทย์ปัญหา มาดูที่การแก้ปัญหาของเราเลยค่ะ ตรงการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนก็ต้องดูว่า เริ่มแรกที่ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ ที่เราได้ขึ้นมาเมื่อกี้จากตรงนี้ ที่เราครูได้อธิบายตรงนี้เมื่อกี้ ก็คือจะได้ว่าเศษ4ส่วน5คูณกับ55ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์มาในตรงนี้ โอเคไหม อ่ะ ทำไมถึงเป็นการคูณแล้วนะเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปจำได้ไหม
ใช่ครับ
ทำไมนะทำไมเราถึงต้องคูณนะ
ของ
ของ ของ โอเค
เพราะว่าเขาเดินทางได้เป็นเศษ4ส่วน5ของระยะทางทั้งหมดเราก็เลยต้องมาคูณระยะทางทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับ
55ก็คือระยะทางทั้งหมดเรามาเขียนตรงการแก้ปัญหาของเราเลยค่ะอย่างแรกเลยค่ะเราก็นำข้อความ แรกเลยก็คือณดาเดินทางได้เศษ4ส่วน5ของระยะทางทั้งหมด ต่อมาเขาเดินทางการเดินทางครั้งนี้มีระยะทาง เท่าไหร่คะ
มีระยะทาง
มีระยะทางเท่าไหร่เอ่ย กี่กิโลเมตร
55 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ 55
55 กิโลเมตร
กิโลเมตร อ่ะทีนี้ เขาอยากรู้ว่าณดาเดินทางได้เป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะณดาเดินทาง
ได้ระยะทางเท่าไหร่
ได้เป็นระยะทาง ก็นำมาทำอะไรกันนะเมื่อกี้ ก็คือเศษ4ส่วน5คูณกับอะไรคะ
คูณ กับ55ค่ะ
55นั่นเองก็จะได้เท่ากับ เศษ4คูณด้วย55
ห้าห้า
ส่วนด้วย5นั่นเอง
ห้า
หน่วยข้างหลังอย่าลืมเขียนนะคะหน่วยของเราก็คือกิโลเมตรนักเรียนจะมองหมดไหม ต่อมาค่ะ เรามาคิดกันเลยการคูณเรามาหาคำตอบระยะทางของณดากัน การคูณเราสามารถตัดทอนกันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้คู่ไหนที่ตัดทอนกันได้คะ บนกับ
คู
อ๋อ
ล่าง
่
ห้า
55 ค่ะครู
ห้า
5กับ
ห้ากับ
55ใช่ไหมนักเรียน
55
ห้า
ใช้แม่ไหนในการตัดคะ
แม่ห้าค่ะ
ห้า
ได้5 5 1 5 5 อะไรได้55คะ
ห้า
51ครับ
51
51มีให้ตัดทอนได้อีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
ไม่กิน
เราก็จะได้ว่า4คูณกับ 11
สี่ ส่วนหนึ่งหนึ่ง
ส่วนด้วย 1 ครูเขียนถูกแล้วก็จะได้เท่ากับ4คูณ11ได้44ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนด้วย1 44ส่วน1ก็คือเท่าไหร่นั่นเองคะ เศษ44ส่วน1คือเท่าไหร่
44ค่ะ
ใช่ก็คือ44นั่นเอง เพราะฉะนั้นณดาเดินทางได้เป็นระยะทางกี่กิโลเมตรคะ
44 กิโลเมตรค่ะ
ใช่แล้วเราก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ตอบณดาเดินทาง
ครูครับแป๊บนึงครับผมตามไม่ทัน
ค่ะ
ครูให้จดก่อนได้ไหมอ่ะ
ก็ครูให้จะให้ดูก่อนแล้วก็ครูถึงจะให้โจทย์ณดาเดินทางเป็นระยะทาง
44 กิโลเมตร
44 กิโลเมตรนั่นเอง เนี่ยพอเสร็จแล้วครูก็จะมีเวลาให้จด แต่ครูบอกนักเรียนแล้วว่าทีแรกนักเรียนต้องฟังก่อน ใช่ไหม
กูฟังไม่เขียน
ค่ะ
ฟังก่อนแล้วครูจะ ให้เวลาเขียนตอนนี้ก็เขียนได้ค่ะ กี่ข้อดีวันนี้ข้อเดียวไหม
ได้ครับ
เป็นไรอ่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนไปทำเองอีกข้อหนึ่ง
เสร็จแล้ว
โอเคไหมอามีน
ไม่ใช่
ได้ครูได้
หนูยังไม่เสร็จครู
อันนี้คือข้อหนึ่งที่ครูทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวข้อสองครูอธิบายให้คร่าวๆแล้วให้นักเรียนลองไปทำเองโอเคไหม
ครับ
โอเคค่ะ
ไปต่อกันที่ข้อที่สองเดี๋ยวครูหาโจทย์ข้อที่สองแป๊บนึงโจทย์ข้อที่สองมีอยู่ว่า
ครับ เอ้
นุชผลิตลูกชิ้นขายในหนึ่งวัน
ย
ผลิตลูกชิ้นได้เศษ เอาใหม่นะคะครูอ่าน นุช ผลิตลูกชิ้นขายในหนึ่งวัน ผลิตลูกชิ้นได้เศษ1/2กิโลกรัม นำมาแบ่งใส่ถุงถุงละเศษ1/2กิโลกรัม นุชจะแบ่งลูกชิ้นได้ทั้งหมดกี่ถุง
ไม่นะ
จากโจทย์ข้อนี้นักเรียนคิดว่านำมาหาคำตอบได้ด้วยวิธีอะไรคะ เขานำมาแบ่งใส่ถุงถูกไหมคะ แล้วถุงละเศษ1/2กิโลกรัมทุกถุงไหม
ทุกถุงครับ
ไม่
นักเรียนคิดว่าทุกถุงไหม
บอกว่า ทุกถุง
ทุกถุง ถ้าแบ่งแบบนี้ทุกถุงนักเรียนคิดว่านำมาทำอะไรกัน
ลบครับ
ลบเหรอ ลบคือการนำออกไป แบ่งให้เท่าๆกันคือเครื่องหมายอะไรคะ
คูณ
คูณจะแบ่งได้ไงอะคูณมันคือเพิ่มขึ้น แบ่งคือการเอาออกไปเท่าๆกัน เครื่องหมายอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
มาหาร
เครื่องหมายหารค่ะเก่งมากนี่ครูน่าจะมีเสียงติ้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 งแล้วก็กดปรบมือให้ ดาดา อ่ะ ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ครูบอกนักเรียนไปแล้วว่าของคือการนำมาคูณกันใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้การแบ่ง
เขาไม่ได้สอบซ้ำในกระเป๋า
เราก็ต้องดูอีกว่าแบ่งยังไง แบ่งให้เท่าเท่ากัน แบ่งให้เท่าเท่ากันก็คือการนำมาหารนั่นเองค่ะ
ไม่ใส่กระเป๋า
อ่ะ
เกมปิดไหม
ไม่มา
นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน เดี๋ยวครูดูธารารัตน์แป๊บหนึ่งธารารัตน์บอกว่าธารารัตน์เข้าไม่ได้
พัดลมเอง
สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือตรงนี้ค่ะ
โอ้ผมเขียนเลย
เขียนถูกไหมที่เขียนไป
ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็สิ่งโจทย์ถามก็คือนุชจะแบ่งลูกชิ้นได้ทั้งหมดกี่ถุงนั่นเอง
ถูกเป๊ะเลยครับครู
โอเคนะคะ ทีนี้พอมา
ประโยคสัญลักษณ์ครับ
การแก้ปัญหานักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ ก็คือนำเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าให้นำมาหารกันใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือนำลูกชิ้นที่นุชผลิตได้ เศษ นำลูกชิ้นที่นุชผลิตได้16เศษ1ส่วน2มาหารกับจำนวนที่นุชแบ่งก็คือเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ ก็นำมาหารกัน ทีนี้ข้อความนักเรียนไปเขียนเองได้ไหม
ได้ครับ
แล้วก็วิธีการหาร เป็นจำนวนคละอยู่จะต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรก่อนเอ่ย
เศษเกินครับ
เศษเกินอยู่
เสร็จเกิน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครูเขียนให้ดูสักบรรทัดหนึ่ง ใน1วัน
รอดป้า
หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นอะไรคะ
หน่วยเป็น
หน่วยเป็นอะไรธนกิจ
กิโลกรัม
คูณ
ผลิตลูกชิ้นได้กิโลกรัม
นะ
กิโลกรัม
กิโลกรัม
เขินเลยพูดผิด
นั่นเลยไม่ได้ฟังแน่เลยครูว่า แล้วก็ต่อมาก็คือนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละ
เศษ1/2กิโลกรัม
ทีนี้คำถามของเราก็คือนุชจะแบ่งลูกชิ้นได้ทั้งหมด ก็คือนำ16เศษ1ส่วน2มาหารกับ เศษ1ส่วน2นั่นเอง ทีนี้เวลานักเรียนคิด16เศษ1ส่วน2จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน เปลี่ยนเป็นอะไรก่อนธนกิจ
เศษเกิน
เปลี่ย
เปลี่ยนเศษเกินแล้วเครื่องหมายหารจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย
นจำนวนค้าเป็นเศษเกิน คูณ
คูณครับ
คูณแล้วก็ตัวหลังกับเศษเป็นส่วนแล้วก็พอเป็นการคูณปุ๊บตัดทอนกันได้ครูไม่ทำต่อแล้วนะ ครูให้นักเรียนไปทำด้วยตัวเองนะคะ
ครูผมขอลอกอันนี้ให้เสร็จก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ มองเห็นไหม
เลยค่ะ
พอเหรอแล้วไปทำถูกนะ
ถูก
ค่ะ
มันก็จะเป็นเท่ากับต่อไปเรื่อยๆนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษเกินเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น
จำนวนค้าให้เศษเกิน
คูณ
คูณแล้วก็ตรงนี้ทำอะไรนะ
คูณ
สลับครับ
กลับเศษเป็น
เดียวใน
ส่วนกับส่วนเป็น
ตัวหลังกับเศษเป็นส่วนมันก็คือการหารเศษส่วนปกตินั่นเองแล้วก็หาคำตอบแล้วก็สรุปคำตอบให้ครูโอเคไหมคะ
ส่วน
โอเคค่ะ
หลายคน หลายคนน่าจะหิวแล้วกินข้าวกันหรือยัง
ยังครับ
ผมกินแล้วครับ
โอเคถ้างั้นครูขอจบการเรียนของเราไว้
หนูยังไม่อาบน้ำด้วย
แค่นี้
ครูอย่าพึ่งก่อน แป๊บเดียวครู
โจทย์เหรอ โอเค
อ่ะ
ก็ตื่นเออ
โอเคปิดห้องเรียนไว้แค่นี้นะคะ เจอกันออนไลน์วันอังคาร โอเค แล้วก็ไปเรียนข้อที่สองไปคิดต่อให้เรียบร้อยนะ
ครับ เรียนไปเรียนของ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
คามุยบ๊ายบายแซน